เพื่อนๆ คืนนี้น่าจะเป็นคลิปเปิดของผม กลางแม่น้ำแอมะซอน เราเพิ่งกระโดดน้ำเล่นไปนะฮะ แล้วข่าวร้าย ผมกล้องตก เอาตั้งไว้ตรงนี้ ตั้งไว้ข้างหน้าเลยแบบนี้นะฮะ แล้วพอคนกระโดด มันก็ตกลงไปแล้วเราไม่มีทางที่จะหาคืนได้ ซึ่งข้อมูลวิดีโออะไรต่างๆ ที่อัพถ่ายมาวันก่อนเมื่อวานเนี่ย หายหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาทัวร์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เมื่อคืนก็ไปนอนในป่ามาแล้ว <sighs> มันงมไม่ได้ เพราะว่าดูน้ำดิ โคตรลึกอะ่ะ นี่ก็เลยน่าจะเป็นคลิปเปิดที่เศร้าที่สุด เพราะว่าผมเสียทั้งกล้อง เสียทั้งวิดีโอต่างๆที่ถ่ายมาอย่างมากๆ มันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่อยากให้เกิดอะเพื่อนๆ ทำไงต่อดี เรายังเหลือทัวร์ที่นี่อีกประมาณ2 คืนนะฮะ เนี่ยตกแบบบริเวณเนี้ยเอียงมากๆสุดๆ เสียดายกิจกรรม เสียดายอะไรที่เราถ่ายไว้อะเพื่อนๆ ไม่มีอารมณ์ทำอะไรต่อแล้วตอนนี้ The show must go on ครับเพื่อนๆ ก็กล้องมันตกลงไปแล้ว ก็ให้มันตกไปแล้วกัน ผมยังมีชีวิตรอดอยู่ ก็เรามาเริ่มต้นกันใหม่ฮะ ชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละ <laughs> แต่ว่าเสียดายมากๆ ไม่ได้เสียดายกล้องนะ กล้องสามารถซื้อได้ฮะ แต่ว่าเสียดายวิดีโอต่างๆที่ผมถ่ายไปอะ <sighs> นี่บรรยากาศนะ ผมถ่ายให้ดู อันนี้จะเป็นเหมือนอารมณ์คล้ายๆรีสอร์ทกลางป่าแอมะซอน เพราะว่ารอบๆเราเนี่ยเป็นป่าแอมะซอนหมดเลยนะ ข้างหน้าเราตรงนี้ที่กล้องผมตกลงไปอ่ะ ก็เนี่ยฮะแม่น้ำแอมะซอน ผมเกือบจะมีวิดีโอสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะ ตอนที่ผมเล่นน้ำในนั้นอ่ะ ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผมได้แบบกระโดดลงน้ำแอมะซอนแล้วนะ ตรงกลางเลยอ่ะ คล้ายๆอารมณ์แม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ แต่ว่าน้ำมันไม่ได้ไหลแรงนะครับผม มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกเฟลๆนิดนึง ตอนที่ผมซื้อทัวร์ ตอนที่เขาอธิบายผมคิดว่านอนกระท่อม เขาบอกว่านอนกระท่อม ผมก็คิดว่าเป็นนอนกระท่อมแบบค่อนข้างเหมือนกระท่อมโซโซโซมๆนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่นะฮะเนี่ย เป็นรีสอร์ทแบบนี้เลย แล้วด้านในก็จะดีด้วย ราคาทัวร์ที่ผมซื้อมานะ ไปตีเป็นเงินไทยประมาณ 10,000 บาทนิดๆ ซึ่งมันราคาแพงแล้วนั่นแหละ ผมก็เลยรู้สึกเสียดายอะไรต่างๆไง กว่าเราจะแบบยอมจ่ายเงินอะไรแพงๆแบบนี้ แล้วก็ต้องมาทั้งเสียกล้องเสียความรู้สึกเสียวิดีโอไปด้วยฮะ แต่มันก็ความประมาทของเราเองนั่นแหละฮะ ยังไม่ตายก็เริ่มกันใหม่นะเหลืออีก 2 วันนะครับผม ก็ผมจองทัวร์มาจริงๆอะทั้งหมด 3 คืน 4 วัน เมื่อคืนผมเพิ่งผ่านไป 1 คืนเองยังเหลืออีก 2 วันไง ผมก็เลยต้องพยายาม move on มันฮะ เดี๋ยวจะพามาดูข้างในห้องนะ นอนค่อนข้างสบายเลยเพื่อนๆ นี่ มีแอร์ด้วย เตียงนอนก็ประมาณนี้ฮะ ผมเพิ่งกินเบียร์ย้อมใจไป <laughs> ของสัมภาระที่เตรียมมานะ ก็เอาที่จำเป็นมานะฮะ กางเกงขายาวเสื้อแขนยาว เพราะว่ายุงเยอะ เมื่อคืนไปนอนในป่าแล้วแบบยุงหามาก แล้วก็ต้องมีสเปรย์ฉีดกันยุงด้วยฮะ มี ห้องน้ำชักโครกฝักบัวค่อนข้างสบายเลย แต่ว่าข้างในเนี้ยกลิ่นห้องค่อนข้างเหม็นอับนะ ก็ไม่ได้ลำบากฮะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ซื้อทัวร์ที่แบบว่าต้องเอาตัวเองไปนอนในป่าแบบโอ้โหขนาดนั้นอะเพราะว่าไปนอนเมื่อคืนแล้ว ยุงเยอะมากแล้วลำบากลำบนป่าน่ากลัวมาก ก็ผมยังมีวิดีโอที่แบบถ่ายใน iPhone หลงเหลืออยู่นะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับผม ดูบรรยากาศนะ นี่ข้างนอกตรงนั้นอะท้องฟ้ายังแบบสว่างอยู่เลย แต่พออยู่ข้างในเนี่ย แสงอะไรมันส่องไม่ถึงฮะ มืดหมดแล้วเนี่ย ข้างๆรอบๆ มืดมาก ไก่เราเนี่ยก็ย่างเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่สุกเลยนะ ยุงก็คือกัดทะลุหลังเรามาเพื่อนๆ <sighs> เอาเป็นว่าแค่คืนเดียวก็พอแล้วฮะ นอนในป่านี้นะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว น่ากลัวมองไปทางไหน เพื่อนๆดูตอนนี้เราเห็นอะไรรู้ไหม หิ่งห้อยจ้าว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย Why นั่งโง่บินเข้ากองไฟ Why is flying to the campfire? Stupid.
Mama stupid.
Why stupid?
Really stupid.
<laughs> ว้าว มันบินเข้ากองไฟอ่ะเพื่อนๆ โง่มากเลย
Oh my god.
Oh my god.
It's like her eyes?
Behind the eye.
Behind the eyes? Oh my
Mm-hmm.
โอ้
god.
นู่นข้างในป่านะ มีประมาณ 2-3 ตัวฮะ ตอนเย็นๆเนี่ยน้องกำลังออกมา โอ้
Passa a faca e corta bem aí, esse tronco aí.
ว้าว
Calma.
ประสบการณ์ฮะ กินข้าวในป่าแอมะซอนนะ ย่างไก่ เกรียมๆไม่ไหม้
Tá furando o pau aí.
ดูรอบข้างเราดิ มืดมาก
Uhum. Tô achando, tô tentando.
ถ้ามีสัตว์ อะไร
Agora, ok.
กระโดดมาแล้ววะ
Pronto.
เราก็คิดในแง่ร้ายไว้ก่อน
Só joga para um lado.
น่ากินมาก
Exatamente.
จริงๆ ลูกทัวร์ที่ผมจอยด้วยอ่ะเขากลับกันวันนี้เยอะนะฮะ ทั้งสาวอิสราเอล ทั้งคน French นะครับผม แต่ว่าผมซื้อทัวร์มาหลังเขานะ กิจกรรมอะไรต่างๆ ก็จะ delay ฮะ ไกด์ก็จะพาแค่เรานะฮะ ไปเก็บกิจกรรมที่เรายังไม่ได้ทำกัน ตอนนี้ก็จะเป็นคานูฮะ ไปล่องเรือในป่ากันนะฮะ แดดนี่คือโคตรแรงอ่ะ โอ้โห รู้สึกเจ็บใจยังไงไม่รู้ฮะ ล่องเรือในแม่น้ำตรงนี้อีกแล้ว เราเพิ่งสูญเสียกล้องไปนะฮะ นี่ กิจกรรมของเราวันนี้ฮะ เขาก็จะพาขับเรือเข้ามาในป่าตรงนี้นะ โอ้ ดู น่ากลัวไหม น่ากลัวเนาะ
Parrot.
What is that bird?
Parrot. Parrot.
Pirates. Ah. Monkey sound?
Yeah. Oh.
Oh, I saw it.
Yeah.
Yeah, they jump to another tree.
Squirrel monkey.
Oh, over there. Yeah.
Squirrel monkey.
What is the name?
A squirrel. A squirrel monkey.
Korea monkey.
Mm-hmm.
ก็เป็นการมาล่องเรือในป่าเพื่อที่จะดูสัตว์ต่างๆเพื่อนๆเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆ มีหลายชนิดอ่ะ มันเป็นอย่างที่รู้นะว่าเป็นป่าที่ลึกลับแล้วก็น่ากลัวน่าพิศวง เมื่อตอนเช้านะฮะ ที่ผมทำกิจกรรมอ่ะ ก่อนที่กล้องเราจะหล่นหายอะ ผมเจอสล็อตด้วย มันอยู่บนต้นไม้แล้วเขาก็ไปจับมันลงมาให้เราได้กอดได้ถ่ายรูปนะฮะ ผมขึ้นรูปให้ดูนะ นี่เป็นรูปสุดท้ายก่อนที่กล้องเราจะหายนะฮะ ตัวสล็อตน่ารักมากเพื่อนๆ ผมถ่ายวิดีโอไว้เยอะอะแต่ว่าเราไม่พูดถึงแล้วกันนะ What is this kind of monkey?
Cappuccino.
Cappuccino?
Mm-hmm.
Really?
Cappuccino monkey. Yeah.
<laughs> ตอนนี้เราขับเรือรอบๆออกจากป่านะ แล้วก็มาเจออีกัวน่าข้างบนต้นไม้นะ ดูดูดูเดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ ว้าว ตัวเบ้อเริ่มเลยฮะ มันท้องได้หรือเปล่านะ
You see the eyes of the caiman over there? Look, many of them.
อ๋อ
Is how we can find them.
Oh my gosh, a lot.
Like that? Yeah.
Wow, scary eyes. เพื่อนๆ ตอนนี้คือเราเห็นตามันอะเยอะมากๆ เนี่ย คือมันจะอยู่ริมฝั่งนะฮะ ตามป่านะ แล้วเขาก็จะเอาไฟนะส่องไปนะ แล้วมันเห็นตามันแบบเยอะมากอะน่ากลัวมาก เนี่ยเห็นไหม ในกล้องก็เห็นนะ ตามันอะเห็นคนมามันก็หนีอะเขาจะจับให้เราดูเหรอโอ้นู่นไงนู่นไง ลอยน้ำตัวเล็กๆฮะ Very small.
Mm-hmm.
Look like lizard.
Yeah, but it's a caiman. <laughs>
<laughs> You gonna catch it? <gasps> โอ้ ตอนนี้คือจับได้แล้วอ๋อ There is the sound.
Hmm?
มันร้องด้วยอ่ะ อ๋อ This is baby อะ
Mm-hmm.
What is the difference crocodile and caiman?
The crocodiles, they show the when they have the mouth closed. The crocodile, you can see the teeth that at the bottom and also on the top.
Uh-huh.
And the head of the crocodile is longer. The caiman is short. You see?
Oh, yeah, I can observe like the mouth is very short, shorter than the crocodile.
Yeah.
โอ้มันมีเสียงด้วยอ่ะ I don't know there is the sound too. They can have sound. Very scary.
You wanna hold it? Hold it.
Oh yeah. Can?
Mm-hmm. You wanna catch one?
You catch for me <laughs> if you want it.
No, you don't wanna catch one? Just grab it by the neck.
Can?
Yeah, you can try.
Oh my god.
Take it out. You use which hand?
Right hand.
Right, so use the right.
On the neck, right?
There. Mm-hmm. But ah, here.
Oh, here.
You see? You see it?
Yeah.
<clears throat> Go, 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 go. Don't worry, you won't bite. Go. Yes.
Oh my gosh.
<laughs>
<laughs> Why they don't move like very fast? เพื่อนๆเราจับได้ด้วย Wow.
Because this one is not afraid.
Oh my god. <laughs> Amazing. <laughs> Wow.
Now I have two.
Oh, this one smaller, you're bigger.
<laughs>
<laughs> ว้าวเพื่อนๆนี่เราสามารถจับจระเข้เอ้ยไคแมนได้นะฮะ ว้าว Is there the original name where what people call here, like the local language?
Jacaré.
ฮะ
Jacaré.
จากาเร่อ๋อ
That one is the jacaretinga. They have 80 teeth, 40 at the bottom, 40 in the top, but this one doesn't want to open the mouth.
ว้าวโอ้
You see?
<laughs> อ่าโอเค
Here, look the belly, touch the belly. You can make a massage.
Oh, it's very soft.
Yeah, to make the caiman relax.
เพื่อนๆ นี่นะ เราสามารถจับไคแมนด้วยมือเปล่าๆได้อะคือพอเอาไฟส่องใช่ไหม มันก็มุดน้ำนะ แต่ว่าเราก็สามารถจับได้ มันไม่ได้แบบว่าลอยหนีไปไกลๆอ่ะเพื่อนๆ จับง่ายๆฮะ ตัวน้องแบบอ่อนปวกเปียกมากเนี่ย ถ้าตัวเล็กก็ประมาณนี้ มัน soft มากเลยอะ It's very soft, right?
Mm-hmm.
Yeah, very soft. นี่ฮะ เราสามารถจับได้ตัวเป็นๆ <laughs> โอเค
Yeah.
So now gonna release.
You can put it back in the water.
Okay, bye bye. Ooh, scary. เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าป่าแอมะซอนอีกรอบนะฮะ ก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะว่าคืนแรกที่ผมมา ผมได้เข้าไปนอนในป่าแล้ว แต่ว่ากล้องเราตกน้ำนะฮะ ก็เลยไม่ได้เอาภาพบรรยากาศมาให้ดู แต่วันนี้เราจะพาเข้าไป trekking ใน Amazon Jungle กัน นี่ บรรยากาศข้างในฮะ ต้นไม้อะไรโคตรเยอะอะคือต้นไม้ใหญ่ๆดั้งเดิมเนี่ยก็มีมาแล้วนะฮะ แล้วก็ต้นเล็กๆเนี่ยก็เกิดแทรกขึ้นมาแบบนี้นะเยอะมาก ประมาณ 3,800 กว่าพันล้านต้นนะในนี้ มีพืชพันธุ์มากกว่าหมื่นกว่าชนิดอะ
The name of this tree <clears throat> is Breu, white breu. And this is this resin, you see, the white one
อือฮึ
is very, very flammable
อือฮึ
and has a very good smell. Let's see if this piece will burn.
Oh, it can burn.
Mm-hmm.
อืม
You recognize the smell,
อือฮึ
Angel?
อืมกลิ่นมันหอมมากเลยเพื่อนๆอืม What is the useful of this?
This is like an incense, you know incense?
Oh, yeah.
And that
อืม Yeah, correct. The smell can protect like mosquito.
Yeah, so you, yes, also for mosquitoes, you can also make a torch, like if with a lot of this, you can make a torch for light.
Oh. อือฮึ
And also you can start a fire very easy when
อ๋อ
the wood is wet. You can find this and start the fire.
โอเค คือสัตว์ป่าที่สามารถเห็นได้ในนี้ก็จะเป็น พวกลิงนะฮะแล้วก็นกหลายชนิดแล้วก็สัตว์ที่อันตรายก็จะมีจากัว มีอนาคอนดามีมดหัวกระสุนนะครับผม ที่แบบต้องระวังนะเพราะพิษอะไรมันร้ายแรงมากๆอะ แต่ว่า จากัวเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเห็นอะแต่ถ้าเห็นก็ดีเหมือนกัน มันคงไม่อยู่แถวๆนี้เพราะมันน่าจะอยู่ในป่าลึกฮะ So you say jaguar they live on the tree, right?
Yes. But they can be on the ground, you can see them swimming. But yes, they do live on the tree.
What about like anaconda?
In the shallow water, actually. Like, you remember the place that we went yesterday in the morning, that we stopped the boat, we went into the bushes
Oh. Oh yeah.
and we were canoeing.
Yeah.
But yesterday morning, there was just a channel
Mm-hmm.
in that kind of area.
Mm.
You see? And here, look,
Mm-hmm.
this is only for simulation,
Mm-hmm.
but like in case that we will do something, a big one
Mm-hmm.
for animals, you do something like this, okay? And you put a lot of wood, and the animal, you will put the food
Mm-hmm.
here, okay?
Mm.
You put the food below. So when the animal comes, look what will happen. Be careful, okay?
Okay.
Maybe a bit
Okay.
here, okay?
Oh, <laughs>
So this is the animal,
see.
okay? And it will put like the head around there, right?
What kind of animal, like rabbit?
Yeah, and also like a gutipaca, rodent,
Okay. Oh,
and get caught.
they will there.
Yeah, exactly. It will get caught.
อ๋อ ดูพื้นข้างล่างดิ แสงแดดแบบล่ำลี้ล่ำไรแบบเนี้ยฮะ บางพื้นที่ก็แบบแดดส่องไม่ถึงเลยนะ ต้นไม้สูงเยอะ แต่ทำไมตอนที่ผมอยู่บนเรือเนี่ยมองมาเหมือนแบบต้นไม้มันไม่สูงนะ แต่แบบมันขึ้นติดถี่กันมากอะฮะ ผมก็พามาดูนะว่าข้างในป่าแอมะซอนเนี่ยเป็นยังไง ก็ประมาณนี้ ทีนี้ดูนะว่าทำไมค่าทัวร์มันถึงแพง แล้วก็ เป็นเหตุผลที่เราต้องซื้อ ทัวร์มา เพราะว่าไม่สามารถมาเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเองได้นะ หลงทางนะจ๊ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ที่เราจะมาทำกิจกรรมสุดท้ายนะครับผมก็คือการมาตกปลาปิรันย่าในแม่น้ำแอมะซอนกันนะ ก็นี่ฮะ เราเตรียมเบ็ดกันมานะ 3 คันฮะเพื่อนๆ แล้วก็ไกด์ก็จะเตรียมเหยื่อมาให้มันกินนะ ก็คือน่าจะเป็นหนังไก่อะครับผม รู้ไหมว่าการมาป่าแอมะซอนของผมเนี่ย สิ่งที่ผมตื่นเต้นแล้วก็อยากเห็นมากที่สุด ก็คือปลาปิรันย่านะ เพราะว่าที่เราได้ดูตามหนังอะไรแบบนี้มันดูน่ากลัวใช่ไหมฮะ เราจะมาพิสูจน์กันว่าจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ อันนั้นก็จะเป็นเหยื่อล่อปลานะฮะ Is there chicken skin, right?
Exactly.
Can use other drink to
For the piranhas?
Yeah.
Fish, meat. So when you put the line in the water, this is like to attract the piranhas.
อ๋อ
You will put the line, and when the piranhas start bite, you pull up, to unhook it.
อ๋อ
You can feel when they are biting because the line gets stretched.
Wow.
You see, it's biting.
Oh, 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 oh.
I caught one,
Ooh,
little one. Oh,
ooh, fell down.
okay, so
Oh,
it's like that.
is that piranha?
Yeah.
Oh my god. <laughs> มาเปิดประสบการณ์นะครับผม ตกปลาปิรันย่านะ โอ้
Yes, you caught one.
yes. Woo. Yeah. นี่เราตกได้แล้ว ว้าว Oh, is it small size or
Small, but we have big ones.
Oh, really?
So you can hold it here, be careful, okay?
Okay.
Because even though this is small, but they have very, very sharp teeth.
เพื่อนๆนี่ในที่สุดเราก็ได้เห็นแล้วปลาปิรันย่าตัวเป็นๆนะ It this size can bite you like get hurt?
Very hard. It hurt.
Really?
When they bite, they will take the piece off.
So now they hide their teeth
Yes,
inside, right?
it is hiding.
Oh, this is my dream one to see piranha. <laughs> Wow. นี่ดูฟัน โอ้ Oh my gosh. Wow, scary.
Yeah.
Oh my gosh. Oh, at first I did not see it teeth
Mm-hmm.
because it they hide.
Hide.
Wow.
เอียงมากๆโอ้ This is like baby piranha or
Yeah, small.
อ่า
This is a caju because it's red. It's caju piranha.
How many kind of piranha here?
A lot.
Oh.
Black, white, yellow.
Which one is the most dangerous?
The most dangerous is actually, in my point of view, I think that this one,
This one?
the red one, they're the most aggressive.
The red. Oh.
But the biggest one are the black ones.
Black one.
Yeah, they can
Oh. So in the movie and it's real is different, or it's just like in the movie more exaggerate about,
exaggerated.
right?
Yeah,
It can bite you if you swim.
it can be. Yes. Normally it doesn't happen, but they can.
Really?
Yes.
If I swim now, they will bite me or not?
Not really.
No?
Nah.
ตอนนี้ผมกลับมาอยู่บริเวณท่าเรือมานาสแล้วนะฮะ จริงๆวันเนี้ยมันยังเหลืออีกหนึ่งทัวร์ที่ผมจะทำก็คือไปว่ายน้ำกับปลาโลมาสีชมพู ซึ่งตอนที่อยู่ในป่าแอมะซอนอ่ะเราก็ไปล่องเรือดูโลมาแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใกล้ชิดมากกับเพื่อนๆ เพราะว่าจะเห็นเป็นบางช่วงนะ แล้วแต่ดวงจังหวะของเราครับ เพราะว่าน้องขึ้นมาหายใจ แต่ว่าครั้งเนี้ยเราจะไปดูตัวเป็นๆสัมผัสใกล้ชิดแล้วก็ว่ายน้ำกับน้อง ก็มันรวมกับทัวร์ที่ผมซื้อทุกอย่างเลยนะ10,000กว่าเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ จุดบริเวณที่เราจะว่ายน้ำกับน้องโลมาสีชมพูนะ วันนี้เราก็จะพามาเป็นอูยองอูนะครับผม นี่คือบริเวณเนี้ยอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือมานาสนะฮะ ก็นั่งเรือมาแค่ประมาณ 10 นาทีนะ ก็จะมาถึงตรงนี้มันจะเป็นอารมณ์เหมือนแพเขาน่าจะให้อาหารน้องบ่อยๆ แล้วทำให้แบบมันอยู่บริเวณนี้ มันไม่มีคอกมีตาข่ายกันไว้นะฮะผม ก็คืออยู่ตามธรรมชาตินั่นแหละ แต่เขาเหมือนเขาเลี้ยงไว้อะให้ปลาให้อะไรฮะ ก็อารมณ์คล้ายๆกับตอนที่ผมไปว่ายน้ำกับ whale shark ที่ฟิลิปปินส์นะเพื่อนๆ นู่น ตอนนี้ก็เนี่ยมีประมาณ 2 ตัวนะฮะที่ว่ายรอบๆบริเวณเนี้ย นี่ก็จะมีผู้ชายคนนี้นะ เอาปลาไปล่อน่าเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นน้องไหมโอ้โห Pink Dolphin เนี่ยเราจะสามารถเห็นได้แค่ ในทวีปอเมริกาใต้เท่านั้นนะเพราะว่าเป็นโลมาน้ำจืดฮะ เนี่ย จริงๆตัวของมันอ่ะเป็นสีเทานะแต่ว่าที่เป็นสีชมพูเพราะว่ามันแสดงถึงความก้าวร้าวถึงความแบบว่า มันต่อสู้กันด้วยกันเองอ่ะเพื่อนๆโดยเฉพาะผู้ชายนะ สีชมพูเนี่ยอาจจะเกิดจากบาดแผลที่แบบเนื้อเยื่อของมันนะครับผม นี่จริงๆมันเป็นตัวสีเทานะเนี่ยที่ผมเห็นน่ะ ก่อนลงก็จะต้องใส่เป็นเหมือนชูชีพนะครับผมเป็นฟองน้ำกันนะ thank you เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินชัดมากนะเพราะว่าหลังจากนี้ผมจะใส่เคสกันน้ำนะแล้วก็มุมกล้องอาจจะเวียนหัวนิดนึงเพราะว่าขยายให้มันเป็นเลนส์วายกว้างขึ้นนะจะได้เห็นน้องภาพชัดๆลุยกันลุยกัน มันเป็นเหมือนการมาดูให้อาหารโลมามากกว่าที่จะแบบมาว่ายน้ำนะ ว้าว มีความโหดนิดนึง คือความสามารถพิเศษของโลมาน้ำจืดที่นี่นะฮะมันจะแตกต่างจากโลมาน้ำเค็มก็คือคอเนี่ยจะหันได้นะจะแบบ flexible มากๆครับผมคอน้องเนี่ยสามารถหันได้180องศาด้วยกันนะเพื่อนๆเนี่ย ดูข้างล่าง ก็เสร็จสิ้นกับภารกิจมาว่ายน้ำกับโลมาสีชมพูในแม่น้ำแอมะซอนฮะเพื่อนๆ <sighs> เราเกือบจบทริปประเทศบราซิลแบบสวยๆ เกือบจบแบบสวยๆอยู่แล้วเชียว ถ้ากล้องเราไม่ตกน้ำก่อน ก็อย่างว่านะ ผมก็เคยคิดคาดการณ์ไว้แหละว่ามันน่าจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นสักวันนะครับผม เราก็ได้บทเรียน ในการกล้องหายกล้องตกน้ำครั้งนี้ว่าต้องอย่าประมาทแล้วก็ระวังตัวไว้เสมอๆนะครับผม <laughs> ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายครับผม ก็ประทับใจในประเทศบราซิลหลาย ๆ อย่างนะ หลายอย่างที่เราเห็นตามสื่อตามอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็ ไม่เหมือนกันกับที่ผมได้เสพได้สื่อได้ดูมานะครับผม ทุกอย่างที่นี่ผมประทับใจมาก ตอนนี้ประเทศบราซิลขึ้นแท่นอันดับหนึ่งในใจของผมเลยนะว่าเป็นประเทศที่ ประทับใจที่สุดตั้งแต่เดินทางมาหลาย ๆ ประเทศนี่ครับเพื่อนๆ ก็หลังจากนี้ติดตามแล้วกันว่าผมจะพาไปเปิดโลกที่ไหนต่อนะฮะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย Thank you for supporting Brazil trip นะฮะเพื่อนๆ
Un, dos, y un, dos, tres, y. Bueno, sí.
Church was built in almost 100 years, but until
เราจะมากินเบียร์กันฮะ อันนี้คือจุดศูนย์กลางของโลกนะฮะเพื่อนๆ เนี่ยเส้นศูนย์สูตรพาดผ่าน สวยอะ
Melodía.